สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันกับช่องคนบ้านหนองม่วง เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ มื้อนี้ก็มาตามคำสัญญาครับ คือว่าแล้วมันเป็นจั่งซี้คือว่า พี่น้อง เพิ่นได้ข่าวว่าผมถูกเลขเพิ่นก็เลยพากันมาขอเลขขอหยังกับผมซี้นะมาถามเรื่องเลขเรื่องหยัง ผมก็เลยบอกเพิ่นว่าเออเข้ามากดติดตามในช่อง YouTube ของผมแล้วผมสิบอกซั้นดอก คือว่าผมเพิ่นได้ข่าวว่าผมถูก หวย ฮานอย ถูกเลขฮานอย ว่าวันเสาร์ที่แล้วเพิ่นมีคน มาถามผมหลายคนจั่งซี้นะผมก็บอกเพิ่นไปอยู่วันเสาร์ว่า เลขฮานอยเนาะบอกไปก็ถูกอยู่ บอกบอกเลขมันมันออกตามที่ผมบอกอยู่จั่งซี้นะ แต่หวยไทยผมบอกว่าเออให้เขาก็มากดติดตามในช่อง YouTube เดี๋ยวผมสิ เว้าลง ให้ซั้นดอกเป็นแนวทางเนาะครับ คือว่าเป็นแนวทางซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อเว้าเป็นแนวเอ่อบอกเป็นแนวทางซื่อๆแล้วก็ให้เอาไปคิดเปรียบเทียบเบิ่งว่ามักบ่จั่งซี้นะ เพราะว่าซื้อเลขมันก็คือ ซื้อลอตเตอรี่ล่ะ เสี่ยงดวง สิบสองล้านประมาณนั้นล่ะ ถูกแน่บ่ถูกแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่ากันไป คือ งวดนี้เป็นงวดแรกของปีเนาะพี่น้อง งวดวันที่สิบเจ็ดเนี่ยงวดที่สิออกวันที่สิบเจ็ดเป็นเลขงวดแรก ของปีพ.ศ. หกห้า แต่ผมสังเกตว่าปีที่ผ่านมานี่ปีหกสี่นี่สี่สิบ่ค่อยมาจั่งซี้นะ งวดแรกของปีผมก็เลยเลยว่ามักสี่สิสิเล่นสี่ประมาณนี้นะ เพราะว่าอาจสี่อาจสิมา มาประเดิมปีใหม่จั่งซี้นะ ก็เลยมีแนวทางมาอยู่ ว่ามักสี่ ซั้นดอก เพราะว่าเห็นว่าเพิ่นก็มีเลขอั้นมาหลายตัวแล้วจั่งซี้นะตัว จั่งเลขหนึ่งหกจั่งซี้ก็เป็นเลขอั้น เลขหกห้าจั่งซี้ก็เป็นเลขอั้นแล้วจั่งซี้เนาะ แต่มันก็บ่แม่นเลขที่ว่าผมมักปานใดจั่งซี้นะ งวดนี้ปีหกห้าผมว่าสี่มันสิมาดู๋จั่งซี้นะ อาจสิมาประเดิมงวดนี้เลยจั่งซี้ ผมก็เลยซื้อไว้ ซื้อ เป็น สี่เป็น นั่นไว้มักคือว่ามักเลขสี่เนาะคิดว่าเลขสี่มันสิมา ก็ฟังฟังเบิ่งก็มีคนมักนำกันหลายคนอยู่จั่งซี้นะเลขตัวนี้นะพี่น้อง ก็เขียนไว้แล้วก็คือว่า ซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้ตั้ง นานๆแล้ว เพราะว่า ย้านเลขมันอั้น ก็ เขียนลงกระดาษไว้แล้วครับ ซื้อซื้อไว้แล้วก็ ก็ลองเอาไปคิดเบิ่งเป็นแนวทาง ก็สิประมาณนี้ นี่คือตัวที่ผมซื้อไว้เนาะครับพี่น้อง ที่ผมเขียนลงนี่ก็เป็นตัวที่ผมซื้อไว้แล้ว ครับประมาณนี้แหละครับ คือว่าตัวที่มักอีหลีก็คือว่า ตัวนี้ สี่ห้า เป็นตัวที่มัก แต่ผม คิดว่าปีนี้ปีหกห้าผมก็เลยดึงหกหกมาขึ้นมาใส่ มันมีทั้งหกทั้งห้านะ แต่สี่อยู่กลางประมาณนี้ เป็นเลขสามตัวหกสี่ห้าประมาณนี้ล่ะ ก็ก็ซื้อไว้ประมาณนี้แหละครับ หลายๆคนก็ มักหกห้าจั่งซี้นะ แต่ อันสมมติว่าคนที่มักหกห้าหลายๆจั่งซี้ หากมันเป็นเลขอั้นเลขจ่ายขึ้นราคาก็กับ ก็แบ่งแบ่งใจไปเลขตัวอื่นแหน่จั่งซี้นะ คือว่าอยากให้แบ่งแบ่งแบ่งใจมาเลขตัวนี้นะที่ผมเขียนไว้เนี่ยจักหน่อยจั่งซี้นะ ก็ซื้อ ไว้จักหน่อยจักเล็กจักน้อยพันคูณพันหรือห้าร้อยคูณห้าร้อยก็ได้จั่งซี้นะค่าขนมหามันมามันสิได้ค่าขนมจั่งซี้นะ หกห้าอัน ถ้ามันอั้นมันก็ว่าจ่ายครึ่งราคาก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาซื้อตัวนี้นะแบ่งใจมาซื้อตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้ ซื้อเพียไว้จักเล็กจักน้อย นี่ก็ว่าสิซื้ออยู่คือกันครับ แต่บ่ทันได้ซื้อ แต่สิซื้ออยู่จั่งซี้นะให้มันใกล้ๆมื้อเลขออกก่อนสิซื้ออยู่ ก็หวังว่ามันสิบ่เป็นเลขอั้น <coughs> แต่หกห้าคิดว่าเป็นเลขอั้นแน่นอนครับบ่ ทั้งเมืองไทย อยู่เมืองไทยก็คิดว่ามันสิเป็นเลขอั้นเลขครึ่งราคาไปแล้วล่ะมั้ง คิดว่าเนาะ การแนวทางก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับคิดว่า ก็คือ คันเลขมันอั้นก็หกห้าก็เพียไว้ตัวนี้ แต่แนวทางของผม ที่ผมมักตัวผมมักก็ ตัวนี้ แต่แต่ คิดว่าสี่สิมาประเดิมปีใหม่ เลขงวดแรกของปี ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็ลองเอาไปไปไปคิดไปเปรียบเทียบเบิ่ง ก็เป็นแนวทางซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะก็ คันบ่ถูกก็ <laughs> อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่านี่ก็มีคนคนเขาเจ้าขอมา ก็เอามาลงให้เบิ่งเป็นแนวทาง ไปคิดเบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งว่ามักบ่เป็นตาซื้อบ่จั่งซี้นะ แต่ผมก็ซื้อไว้แล้ว ก็ลองไปไปไปเปรียบเทียบเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางเปรียบเทียบ คิดว่าสี่สิมาอยู่นั่นล่ะ หวังว่า <laughs> หวังว่าสี่สิมา ปีนี้สี่สิมาอยู่ งวดนี้แล้วหวังงวดนี้แล้วสี่ เพราะว่าสี่มันบ่มาโดนแล้วจั่งซี้นะก็ คือว่าแล้วนะครับมันเป็นไปได้หมดเนาะพี่น้องเนาะ แต่หั้นสี่มาก็มีเฮ คือว่าจั่งผมซื้อซื้อสี่ห้าจั่งซี้ ผมก็ซื้อซื้อเผื่อไว้ซื้อซื้อสี่หกสี่เจ็ดไว้จั่งซี้นะเพราะว่า เวลาผมซื้อว่าเลขบ่ถูกห่าลางเที่ยซื้อบ่ถูกจั่งซี้นะมันมันสิออกเลขเลขเอ่อใกล้เคียง จั่งผมซื้อ งวดใดผมซื้อเจ็ดหกมันออกอิหยังเจ็ดเก้าเจ็ดหยังไปจั่งซี้วะ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าไปจั่งซี้ก็มี ผมก็เลยซื้อขึ้นไว้ แต่ใจมักห้าสี่สี่ห้า ครับก็ประมาณนี้แหละครับก็ ลอง คันคิดว่าคือก็ลองซื้อไว้จักนิดจักหน่อย ถ้ามันถูก ก็เอาไปคิดเป็น คำนวณเบิ่ง แนวทางเลข ไทยวันที่สิบเจ็ด งวดแรกของปี สี่ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ คันบอกถูกก็คือสิมีคนเข้ามากดติดตามหลายอยู่ล่ะ ก็ถ้าเบิ่งครับพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม <coughs> คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ